อาการปลายแดงหลังเสริมจมูกเป็นปกติไหม สามารถที่จะหายเองได้ไหม อันนี้เป็นคำถามที่หมอพบบ่อยมากๆเลยค่ะ หลายคนที่ไปเสริมจมูกมาแล้วปลายแดงอะค่ะ แล้วก็ทักไปถามที่คลินิกเดิมอะคลินิกเดิมเขาบอกว่าให้รอไปก่อนเดี๋ยวมันก็หายเอง อันนี้จริงหรือเปล่าสำหรับหมอนะคะ กรณีปลายแดงหลังเสริมจมูกนะคะ มันไม่ใช่ภาวะปกติค่ะ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ที่ผิดปกติ สาเหตุหลักๆก็คือ1นะคะ การเสริมมาตึงไป ความตึงค่ะณขณะนั้นจะทำให้ปลายแดงดูช้ำ ดูสีเปลี่ยนได้ ความตึงเนี่ยไม่ว่าเราจะเสริมด้วยซิลิโคนนะคะ หรือกระดูกอ่อนซี่โครงก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ปลายแดงได้นะคะ แต่ทะลุไม่ทะลุอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ บางคนเสริมซิลิโคนแล้วรองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมมา แล้วมันตึงมันแดงนะขนาดนั้นก็มีนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปค่ะ เนื้อเยื่อเทียมอ่ะมันทนความตึงไม่ไหว มันทนความกดของซิลิโคนไม่ไหว มันก็ยุบตัวฝ่อตัวลงไป ความตึงมันก็ลดลงค่ะ เพราะตัวเนื้อเทียมมัน bye bye ไปแล้วนะคะ มันไม่อยู่กับเราละ ความตึงลดลง ความแดงก็หาย อันนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของการเกิดเลือดคั่ง เลือดคั่งเนี่ยก็จะเกิดในช่วงแรกๆอะค่ะ หลังเสริมมานะคะ ความแดงที่เกิดจากเลือดคั่งเนี่ยมันก็จะแดงไม่เหมือนจากความตึงนะคะ มันจะแดงแบบละเลื่อละเลื่อแล้วก็จมูกก็จะบวมๆหน่อยนะคะ แล้วก็คลำไปก็อาจจะนิ่มๆเหมือนมีของเหลวคั่งอยู่ข้างใน อันนี้ก็รักษาได้ด้วยการระบายเลือดคั่งออกค่ะ ต่อมาก็คือเรื่องของการติดเชื้อ ความแดงจากการติดเชื้อเนี่ยก็จะดูคล้ายๆความแดงจากเลือดคั่ง แต่ว่าติดเชื้อมันจะมีหนักกว่า มันอาจจะมีปวดด้วยมีไข้ด้วยนะคะ แล้วก็ของเหลวข้างในอาจจะกลายเป็นหนองไปแล้วนะคะ ถ้าติดเชื้อนี่ก็คือจะต้องถอดพักก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นจมูกแดงไม่ปกติค่ะ ควรพบแพทย์ค่ะ แต่บางกรณีมันหายได้เองจริงๆ อย่างที่หมอบอกไปนะคะ